สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก สวัสดีจอดำนะคะ ทุกคนหลับกันหรือยังคะ ขณะนี้กี่โมงแล้วนะ นางฟ้าก็ไม่ได้ดูนาฬิกาเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอมเมนต์คลิปเมื่อลงไปเมื่อตอนค่ำน่ารักคิดถึงทุกคนเช่นกันนะคะ อืม ดีใจค่ะ เวลาโพสต์คลิปแล้วมีคนบอกว่าคิดถึงนะคะ มาค่ะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำ topic ฟินฟินระมุนต่อใจจอดำก่อนนอนนะคะ ในชื่อ topic คือ ค่ำคืนนี้นะคะ เอาตรงๆเลยค่ะ ใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจ ใครกันนะ ใครกันเนี่ย ที่คิดถึงคุณสุดหัวใจและไม่สุดไม่ได้นะ เพราะว่าความคิดถึงเนี่ยมันแบบว่าส่งผ่านคลื่นของความรู้สึก คลื่นของเสน่หา คลื่นของแรงดึงดูดไปนะคะ นึกถึงหน้าเขา นึกถึงคนที่คุณคุ้นเคย นึกถึงภาพรอยยิ้มเสียงนุ่มนวลอ่อนหวาน หรือว่านึกถึง บริบทในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามาเรามาดูว่าจะตรงกับใครนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ ออกมาเป็นไพ่ใบใหญ่เลยนะคะ Major Arcana นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ Four of Wands นะคะ สี่ไม้ค่ะ ยังไงเนี่ย คนที่คิดถึงคุณนะคะ ออกมามีธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ สาม เจ็ดสิบเอ็ด สี่ แปดสิบสอง หนึ่ง ห้าเก้า ความเป็นคิงของเขาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นชัดเจน แล้วก็มีความมั่นคงมาก เพราะว่ามั่นคงเรื่องอะไร เขารัก เขาหวง เขาคิดถึงคนบางคน ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นสาวสวย หน้าหวาน เสียงเพราะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่า เรียบร้อย ลึกลับ นุ่มนวล แต่ว่าแฝงด้วยความร้ายกาจ แบบว่า ใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาร้ายกลับไม่โกงนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายชาวธาตุน้ำ ราศีมีน หรืออาจจะเกิดวันจันทร์ได้ พลังงานของคุณเนี่ย นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ว่าถ้าเคลื่อนไหวเมื่อไหร่อ่ะ สั่นสะเทือนกระเพื่อมทันทีเลยนะคะ ต่อให้คุณเนี่ยเป็นราชินีพระจันทร์นะ แต่ว่าใครบางคนเนี่ยคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ ต่อให้คุณคนอื่นจะมองว่าคุณร้ายกาจเอาแต่ใจ แต่ว่าใครบางคนราชาถือไม้บวกด้วยสี่ไม้อะ ฉันรักเธอ มีพลังงานของเลขสี่เขาอาจจะเกิดวันที่สี่ได้นะคะ หรือว่าจะเกิดราศีเมษได้ ฉันรักเธอ ฉันแน่วแน่ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหรือว่าพรากเธอไปจากหัวใจฉัน ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่ามันมีพลังงานของสี่ไม้ รอคอยความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่า อืม สี่ไม้มันมีกรอบใช่ไหมคะ ไม้สี่เสา แล้วก็มีกรอบล้อมรอบ เขารู้สึกว่า passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันเยอะ มันแบบว่ามากมาย ไม่สามารถที่จะเอื้อนเอ่ยบอกใครได้ค่ะ ด้วยความที่มีอีโก้ ขี้เก๊ก ไม่ค่อยพูดหรอก แต่ว่าแบบโอ้ หัวใจเนี่ยพูด ปากเนี่ยพูดไม่เป็นหรอก อายเขิน อีโก้ไง ทำเป็นแบบนิ่งดุดัน แต่ว่าเวลาคิดถึงคุณทีไรนะ โอ๊ย อยากจะส่งเพลง อยากจะส่งข้อความ อยากจะแบบว่าชวนไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ นี่คือพลังงานของ ค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจเป็นคนขี้เก๊กแล้วก็พูดไม่เก่งค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ออกแนวดุๆลึกลับเงียบนิดนึง เป็นคนบ้างานทำงานเก่งมาก ประมาณว่าลุยได้ทุกเวลา บางทีทำงานแบบดึกดื่นหามรุ่งหามค่ำ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ พลังงานคือเขาเป็นคนที่แบบดูดูดีอ่ะ ดูมีบารมี แล้วก็เป็นคนที่แบบบ้าพลัง เขาเลยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเพื่อน เขาเลยอยากเป็นเพื่อนกับคุณ แล้วก็อยากให้คุณเป็นที่ปรึกษา เป็นกาวใจ เป็นคุณภาพชีวิตดีๆ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันในโลกโซเชียลนะคะ เจอกันแล้วก็ปิ๊งเลยอ่ะ รักเลยอ่ะ ตกหลุมรักพอไปส่องไปสืบไปซำเบิ่งคุณ อุ๊ย ตอนนั้นคุณโสดด้วยแหละ เพิ่งแบบว่าเลิกลากับใครบางคนคนเก่ามามาหมาดๆ เขาก็เต้นกระพือเป็นแบบว่าไก่แจ้เลยทีเดียวเชียวนะคะ ปีกนี่สะบัดพับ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 เลยแบบว่า อุ๊ย มีสิทธิ์มีลุ้นนี่ ทักหาคุณดีกว่านะคะ เขานะคะ เวลาที่คิดถึงโมเมนต์ที่เคยทักหาคุณ เคยรอคุณติดต่อกลับมา เขาชื่นใจ คนคนนี้จำวันแรกจนถึงปัจจุบันที่เคยดีลกับคุณ คบกับคุณทุกสิ่งอย่างอะค่ะ เก็บไว้หมดอะค่ะ ไลน์นะคะ บางทีข้อความ ดี เอ็ม หรือว่า เมสเสจ ที่ส่งถึงกันนะ โอ้โห ยาวข้ามปีเลยทีเดียวเชียว เท่าที่จะเก็บได้เลยนะ บางประโยคนะคะ ที่แบบว่าคุณกับเขาอะ มีโมเมนต์ so sweet ต่อกันอะ เขาก็จะแคปเก็บไว้ดูไง เพราะว่าจะโดน กลัวจะโดนลบข้อมูลอะไรเงี้ย คนคนนี้เป็นคนที่เสพติดคุณมากๆ เป็นคนที่แบบว่า ตรงปกตรงใจ คุณอาจจะเป็นพลังงานบวก คอยให้กำลังใจเขาแบบ เหนื่อยไหม กินอะไรหรือยัง แบบดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าตากแดดนะ อย่าแบบว่าโดนฝนนะ เดี๋ยวไม่สบาย กินดีๆ อาหารดีๆ อย่ากินขาหมูเยอะนะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะขึ้น อย่ากินน้ำตาลเยอะนะ มันอันตรายนู่นนี่นั่น คุณอาจจะเป็นคุณหมอยา คุณหมอด้านอาหาร คุณหมอด้านสุขภาพให้เขาแบบความห่วงใย ความแบบว่าละมุนอ่อนโยนของคุณน่ะนะคะ เพราะว่าความเป็น High Priestess อ่ะ อ่อนโยน อบอุ่น ละมุนรู้ใจผู้คนรอบข้าง ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ย มันทำให้เขาแบบใจละลาย เหมือนลอยได้ เหมือนมีแบบว่า โอ้ นางฟ้าเทพธิดาประจำตัว คอยแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยเขานะ นี่คือ ตัวตนของคุณและค่ำคืนนี้นะคะ ราชาถือไม้คิดถึงคุณสุดหัวใจ เป็นคนหน้าตาดีหุ่นดีหล่อ ออกจะตัวสูงๆ จมูกโด่งๆ ก็ตาหวานคิ้วดก ริมฝีปากเล็กๆ อะไรเงี้ย ไม่ค่อยพูดหรอก อาจจะเป็นคนที่แบบยิ้ม เวลายิ้มแล้วมีเสน่ห์มากๆ ชอบหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเงี้ย ถูกใจก็หัวเราะ แต่ว่าเวลาไม่หัวเราะนี่ก็น่ากลัวดุๆ อะไรเงี้ย เข้าถึงยาก และคุณเป็นคนเดียวที่เข้าถึงเขาได้ใกล้ที่สุดนะคะ พลังงานของราชาถือไม้กับราชินีพระจันทร์ เขารักคุณค่ะ ต่อให้คุณเนี่ยจะแบบไม่มองเขาหรือว่าไม่สนใจเขาหรือว่าแบบอะไรก็แล้วแต่ เขารู้แต่ว่าหน้าที่ของเขาในแต่ละวันเนี่ยเฝ้าคิดถึงเฝ้ารักเฝ้าพร่ำเพ้อรอเวลาที่จะได้เจอได้อยู่กับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะบอกกับคนรอบข้างว่าแบบเนี่ยทำยังไงดีอยากรวยมากๆเลยอยากมีตังค์อ่ะตอนนี้มีแต่ไม้อ่ะยังไม่มีเหรียญเลยอ่ะอยากมีเงินเยอะๆอยากพาคุณเดินทางออกท่องเที่ยวไป support offer คุณทำให้คุณมีความสุขแบบจุกล้นอิ่มล้นนะคะอยากให้คุณกินอิ่มนอนหลับทุกวันฮ่อหวงคุณนะคะมากๆเหมือนไข่ในหินมีปัญหาติดขัดอะไรโอนให้ก็โอนให้ได้ก็จะรีบโอนให้โอนไวเลยทีเดียวเชียวคนคนนี้ไม่อยากให้คุณลำบากเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าสี่ไม้เนี่ยเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะความหมายไพ่ของสี่ไม้ใครบางคนมุ่งมั่นชัดเจนรักจริงแล้วก็รักมากมายอยากสร้างครอบครัวร่วมเรียงเคียงหมอนอยากอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าอยากได้ยินเสียงคุณตั้งแต่เด็กยันแก่เลยแบบโฮโฮโฮถ้าหากว่าอายุมากสักเจ็ดสิบอย่างเงี้ยถ้าเธอไม่มีฟันแบบต้องใส่ฟันปลอมอย่างเงี้ยเธอจะพูดเสียงเป็นแบบไหนนะ <laughs> พลังงานของคนคนนี้คิดไปกระทั่งว่าแบบถ้าวันหนึ่งเธอกับฉันนะเราต้องใส่ฟันปลอมมันเราจะเป็นยังไงนะคิดแล้วก็แบบไม่อยากแก่เลยนะคะนี่คือ พลังงานของค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจก็คนที่ชัดเจนมั่นคงแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่ สาม เจ็ด สิบเอ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งห้าเก้านะคะอยากบอกคุณว่ารักอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมองอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยส่องทุกวันเลยเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะคะถ้าหากว่าเขาอยู่ไกลมากๆเลยแบบอืมไกลไกลแบบไม่กี่โลอย่างเงี้ยนนท์บางนาบางบัวทองหรือว่าแบบว่าปทุมอะไรเงี้ยก็พอไปได้แต่ถ้าไกลแบบเชียงใหม่ ภูเก็ตเหนือใต้อีสานหรือว่าต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเฝ้ารออะรอว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันเขาจะได้แบบว่าพาคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มอบความโรแมนติกความ so sweet ให้กับคุณนะคะเขามองคุณดีมากๆแต่บางทีเขาก็ไม่เข้าใจหรอกบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดเนี่ยความ High Priestess อะคุณไม่ค่อยพูดลึกลับแต่ว่า take care ดี treat ดีอยู่กับเขาก็ปฏิบัติพัดวีเขาแบบอืมยอมน่ารักทำตัวตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ็นดูเอ็นดูความหงุมหงิมสนิมสร้อยของคุณนะคะเขาเลยฮ่าเวลาห่างกันเนี่ยค่ำคืนนี้ใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะดินพฤษภกันมังกรน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะไฟเมษสิงห์ธนูอยากบอกเธอว่าเธอจ๋าถ้าหากได้เจอกันนะบอกเลยว่าจัดเต็มค่ะทั้งวันทั้งคืนน่ะเรื่องอะไรก็ไม่รู้สินะ พลังงานบอกว่าถ้าได้เจอกันน่ะเธอเหนื่อยแน่อะไรเงี้ย เราจะพาเธอกินนั่นกินนี่ทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เขากับคุณนะคะอาจจะเกิดปีหมู ปีวัว ปีลิง ปีงูนะคะ ปีเสือ ปีไก่ ปีหมาได้นะคะ ปีแพะ ปีม้านะคะ พลังงานคนคนนี้เป็นคนที่นุ่มนวลก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยพูด ปากนิดจมูกจมูกหน่อยหุ่นดี ชอบ skinship ชอบจับมือ ชอบใช้ skill ในการใช้มือกับคุณ แบบอาจจะมือสากนิดนึง อาจจะขับรถบ่อยอะไรเงี้ย มือไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนคุณผู้ฟังหรอกนะคะ นี่คือ ค่ำคืนนี้ใครกันนะ ใครกันที่คิดถึงคุณสุดหัวใจก็คนที่นางฟ้าบอกไปแล้วนะคะ ตัว Q ตัว R ตัว B ตัว J นะคะ T นะคะ N นะคะ S L Y นะคะ W Z Q นะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ คุณกับเขาแล้วก็คุณกับเขาอ่ะคิดถึงคุณขนาดนี้แปลว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน อาจจะอยู่คนละบ้านแบบอาจจะแบบเพิ่งจะเป็นแฟนกันหรือว่ายังไม่ได้ลึกซึ้งขนาดว่าแบบอืมอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวี่ฉันสามีภรรยา แต่ว่าความมั่นคงในหัวใจของเขาเนี่ยมันคิดเขาเนี่ยคิดว่าคุณน่ะเป็นสามีภรรยาเขาแล้วล่ะ ชัดเจนคนนี้คนเดียวไม่เอาใครสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องเหวี่ยงใครมาให้แล้ว ยิ่งแบบแฟนกงแฟนเก่าเงี้ยไม่เอาไม่เอา อยากได้คนนี้คนนี้นะคะ นี่คือคนที่แบบว่าค่ำคืนนี้คิดถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าสุดหัวใจเลยทีเดียวเชียว ก็ตามนั้นเลยนะคะ พลังงานไพ่สามใบ High Priestess King of Wands แล้วก็สี่ไม้ แน่วแน่ชัดเจน ไม่ให้ใครไม่แชร์กับใคร หวงห่วง แล้วก็หึงเป็นที่สุดนะคะ อย่าให้ได้เจอเชียว ก็อย่างที่บอกจัดเต็มทั้งวันทั้งคืน โอเค bye bye ฝันดีนะคะ